สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านป้าป้าแม่แม่คุณลุงคุณอานะคะ หลายๆท่านอยากเห็นกิจกรรมในครอบครัวของวันซึ่งไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมร่วมกับสามีค่ะ ตอนนี้สามีเกษียณอายุอย่างเป็นทางการ แต่เขาก็ยังคงทำงาน 30% นะคะ มีวันหยุดเยอะคนที่ทำงานมาตลอดชีวิต แกจะอยู่เฉยไม่เป็นจ้า วันไหนหยุด วันเลิกงานกลับมา มีเมนูชวนให้ทำในวันหยุดตลอดเลยค่ะ ส่วนวันนี้จะทำอะไร เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
รอกินสามีคุณตอบฝีมือคุณสามีค่ะ อาหารฝรั่งนะคะวันนี้จักจะทำอะไร วันนี้เขาอยากทำค่ะ อันนี้เป็นเบคอนนะคะ หั่นชิ้น สำหรับ ซื้อเบคอนที่หั่นเป็นชิ้นอยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันนี้ฮะวะ วันนี้วันหยุดเราสองคนนะคะ มากินอาหารฝรั่ง วันนี้ฝรั่งอยากโชว์ฝรั่งอยากทำค่ะ เป็น ไม่รู้ว่าเห็ดแต่ประมาทดูหกสแก
Fläskpannkaka.
เฟลต พอนคอแก
Eller ugnspannkaka.
แปอูอุ้งเง
Ugnspannkaka eller fläskpannkaka.
อุ้งเง อุ้งพา
Ugnspannkaka.
Fläskpannkaka ก็คือ หมูสามชั้น เค้กหมูสามชั้น <laughs> เดี๋ยวค่อยชมกันนะคะ
Det var väl enkelt.
สามีบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมแครอททำสลัด Trenger bara en grönsak här du. Bara morötter.
Och vitkål.
<laughs> Har inte vit.
Nej, och då kan vi bara ta morötter.
โอเค เราทำสลัดแครอทค่ะ ทำตามเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ค่ะ รอชมขั้นตอนและวิธีทำจ้า What more? Tenker jeg. Don't need to this one.
Mm. Jo, vänta. Tomt.
สามีเขาจะเป็น ผู้ชายที่เป๊ะตามสูตร ตามกฎหมาย ตามกฎ ตาม <laughs> ระเบียบ เป๊ะมากนะคะทุกคน ถ้าเขาจะทำอะไร เขาจะ วัดชั่งตวงทุกอย่าง เรามีหน้าที่ทำตามก็พอค่ะ
Sugar.
Vi se. Fyra ägg.
โอเค
En. Mjölk.
Ikke sant?
Vänta. Nej, bara lägg dem här.
Ja.
และห้ามไปข้ามขั้นตอนเขาเลยนะคะ เขาจะมี 1 2 3 ทุกคน แล้วเวลาวันถามอะไรเขาจะบอกว่า ประมาณว่าหุบปากได้ไหม <laughs> แล้วรออย่างเดียว ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็รออย่างเดียวค่ะ ดูเขาค่ะ โอ้ย บางทีก็เหนื่อยนะคะ กับภรรยาที่แบบชอบ mix ชอบผสมอะไรทุกอย่างแบบไม่เป็นขั้นตอนค่ะ แต่ก็เรียนรู้การใช้ชีวิตไปกับเขาก็ทำให้เรามีชีวิตที่เป็นระเบียบขึ้นนะคะ
ใส่นมกับ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ตีทำตามเขา เขาดูสูตรอยู่ อาหารฝรั่งปล่อยให้ฝรั่งทำ ใส่เบคอนลงไปใน อ่างสำหรับนึ่งนะคะ เฮ้ย เข้าเตาอบ Go Thai person what can cook Trenger mye mel kanskje?
Ja, snart.
Ok.
Och äggen sen. Put ägg.
แล้วก็ตามด้วยไข่4ใบค่ะ
Vad är morötter?
Morötter, ja.
Gulrot.
Ja.
Vi gör lite sallad.
Ja.
Har vi vitkål?
Nej.
Icke.
Bara sallad. Och tänga vitkål.
Vi kan inte ha. Får vi bara ta morötter.
Ja.
Vi ska ta morötter och vit.
Jag har han med queen, det så gott. Det är snart. Det är fint. Bara det?
Mm. Vänta.
Ikke smör någonting?
Nej.
Säkert. Kan äta.
Dricka.
Nok for mig.
Mm.
ครั้งแรกของเรานะทุกคน โอ้ย อยู่ในเตาอบหน้าตามันดูดีมากเลยค่ะ
กลับมาจากไปซื้อผักนะคะกับอุณหภูมิ-25วันนี้ค่ะ สามีไม่ไปด้วยจ้าบอกว่าเธอชอบเดินใช่ไหมไปเลย ได้ผักมาหลายอย่างเลยค่ะ ทีแรกว่าจะทำสลัดใส่แค่แครอทอย่างเดียว กลายเป็นว่าโอ้โหเยอะมาก ตอนนี้คุณสามีกำลังทำครีมสลัดอยู่นะคะทุกคน ซึ่งมันออกมาอร่อยมากเลย เขาก็ เปิด iPad ดูสูตรตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวจะต้องถามเขาอีกทีนึงว่าใส่อะไรบ้าง ซึ่งส่วนผสมมันโอ้โหเยอะมากที่ไปซื้อในห้างมานะคะ บางอย่างคือเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ก็รอชมนะคะ เป็นสูตรสลัดที่อร่อยค่ะทุกคน และคิดว่าคล้ายๆกับน้ำครีมสลัดที่ขายตามตลาดนัดบ้านเรานะคะ แต่ว่าไม่เคยทำน้ำครีมสลัดกินเองเลย หลังจากนี้มีอุปกรณ์แล้ว มีเครื่องปรุงเกือบครบทุกอย่างแล้ว จะลองหัดทำครีมสลัดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ สิ่งที่อยากทำมากเลยก็คือครีมสลัดวาซาบิค่ะ
Äpple.
Mm. You know where is the honey?
Honey, med mig, jag tror.
Vad är det nu då?
Här in. Inom det, inom det.
Mm.
Lilla. Inom det.
Mm.
Inom det.
Är det?
Ja.
Jag ska hacka lite dill.
อือหือ
Ungefär half of it.
ตอนนี้คุณสามีเขากำลังทำน้ำสลัดนะคะทุกคน ครั้งแรกของเขา ครั้งแรกของเราด้วยค่ะ แต่ว่าหน้าตามันออกมาดีมากเลย ใช้กะหล่ำปลีนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แครอท แล้วก็แอปเปิลเปรี้ยวด้วยนะคะ โอ้ så fin sallad du.
Mm. Tar du, tar du
Hur mycket personer det?
10?
โอ้ไม่ thank you มี <laughs> เรากินสำหรับ10 คนนะคะเขาบอก
Två matskedar äppelcidervinäger. Vad gjorde jag av den nu?
Jag är klar.
Ja.
Apelsin är här. อ๋อ apelsin.
Nej, men den här lilla. Där.
โอเค น้ำส้ม Det är sure, ikke sant? Sure taste. Same ending.
Mm.
Men
Oj.
fin sallad. Det ska gå bra med chili.
Mm.
สลัดสวยมากเลย Det ska gå. Byta sidan till titta bara sallad.
Kan du röra dig igen?
Ja.
Jaha.
Luktar gott เหมือนน้ำส้มแอปเปิ้ล โอเค Luktar gott. Tänker om det laga thai-mat om det och nej. แล้วก็ที่สามีทำเป็นน้ำมายองเนสนะคะ แต่ว่ามีส่วนผสมเยอะมากเลย เกลือค่ะ
Nu ser jag snart.
คุณลุงวัยเกษียณค่ะ หาเรื่องทำ Smakar lite.
Smakar gott.
Smakar gott.
Blanda väl.
Ja. Att du äta, vi kan diska to dagen.
Mm.
ทุกคนสวยมากโอ้
Men du glömde dill.
Ja, ikke glem ta med. Ta. Ikke glem, men jeg tror det siste. เราลืมใส่ผักชีลาวนะคะ โอ้ Gud vet. Jag sparar det jag äter det. Nej!
Så.
Ikke äta nu. นี่ Det är klar nu. Ikke citron. ชอบเลย เออ สมาแก ชิมก่อน Ikke mycket. Det är så nu. ออกเปรี้ยวๆ แล้วก็มายองเนสนะคะ เคลาะ เสร็จแล้วนะคะ สลัดน่ากินมาก นี่จ้าทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอ Vänta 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 titta Fläskpannkaka
Mm.
ข้างในนุ่มๆ Ser ut som en kaka.
Mm.
เหมือนเค้กค่ะ แต่ว่าใส่เบคอน กินกับ lingon syltetøj อ๋อ jag glöm jordgubbar syltetøj men ikke no problem. เอ้ย อ๋อตักโอ้ยตเรามาดูของเรากัน นี่ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะสีอยู่ที่มุมกล้องเลยนะทุกคน โอ้ย ชิมก่อนสิ
Är det gott?
หรอ เหมือนไข่ตุ๋นเลยค่ะทุกคน เพราะมันมีไข่ด้วยนะคะ ซัม ก็ แอบว่า bara det och sallad
Mm.
โอเค ทานแค่นี้นะคะ มี fläskpannkaka แล้วก็สลัดค่ะ แล้วก็กินกับ lingon แยมนะคะ lingon ก็คือลูกผลไม้ป่าสีแดงค่ะ ทานแค่นี้ค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็ lingon ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปซอยพริกแดงมาหั่นข้างบนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ fläskpannkaka Det är Swedish mat
Mm.
นี่เป็นอาหาร Swedish นะคะ อาหารสวีเดนค่ะ อาหารวันนี้นะคะ เราทำครั้งแรก อร่อยมากเลยค่ะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
เป็นมาดามบ้านนา
สวัสดีค่ะ
สายน้ำเห็ดป่า
Very good. Bye bye.
บ๊ายบาย
นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน